วันนี้เจจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการออมยังไงให้ฉลาดนะครับ มีรุ่นน้องหรือว่าหลาย ๆ คนที่ทักขอเข้ามายืมตังค์หรือว่าอะไรแบบเนี้ยจะว่าคนก็ทำงานเหมือนกันงงกับชีวิตมากว่าทำงานยังไงไม่มีเงินเก็บเลยนะครับแล้วต้องมาขอยืมเงินชาวบ้านนะครับ เราต้องใช้เงินแบบมีแผนการนะครับ คุณทักษิณหรือว่าโทนี่วูดซัมเนี่ยได้พูดไว้ว่าไอ้คนที่มันจะรวยขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินแบบโง่ๆหรอกต้องใช้เงินแบบมีแผนการ แล้วเรามาดูนะครับ2ข้อเกี่ยวกับการออมยังไงให้ฉลาดไม่ได้ใช้เงินแบบโง่ๆไอ้เหี้ย และวันนี้จะมาให้2ข้อนะครับที่ออมเงินยังไงให้ฉลาดและข้อแรกนั่นก็คือ เราก็ต้องออมเงินก่อนแล้วเราค่อยใช้ในวันนี้มีหลายๆคนนะครับที่เขาใช้เงินก่อนแล้วเขาค่อยออมถ้าวันนี้เรามีเงินสักเท่าไหร่เดียวเอาน้อยๆก่อนละกันสัก100,000อ้าวหลายๆคนก็อาจจะพูดว่า100,000เหี้ยอะไรมันทำไม100,000นี่มันน้อยแล้วล่ะก็ลดลงมาละกันเหลือสัก 30,000 ถ้าเราไม่วางแผนการเงินดีๆเราก็จะเอาเงิน 30,000 เนี่ยอาจจะไปซื้อตอนนี้ iPhone 13 Pro Max ก็ออกแล้วนะครับก็ Apple เนี่ยก็น่าจะกินตังของหลายๆคนไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยว iPhone 14 ก็จะออกมาเงินเนี่ยเราจะเหลือเก็บที่ไหนถูกไหมครับแล้วเราก็เอาไปซื้อของที่ฟุ่มเฟือยก็เป็นหนี้บริโภคหนี้บัตรเครดิตขึ้นมาอีกวันนี้เราอยากวางแผนเราอยากเก็บเงินเท่าไหร่ดีสัก 50% ละกันของเงินเดือน 30,000 เราก็เก็บเงิน 15,000 บาทเนี่ยเก็บเอาไว้เหลืออีก 15,000 ตรงนี้เราก็จะมาบริหารเงินตรงส่วนนี้ว่ามันต้องใช้ยังไงถ้ามันต้องกินมาม่า 3-4 วันมาม่าก็จำเป็นต้องมาม่าเพราะว่าเราอยากจะออมถ้าเราออมเงินก่อนแล้วเราค่อยใช้เราก็จะมีเงินเก็บอย่างแน่นอนนะครับเจฟันธง <laughs> และข้อ2นะครับ ก็คือหาพื้นที่ในการออมไม่ใช่ว่าเราออมในธนาคารแล้วมันจะได้ดอกเบี้ยเยอะเนาะตอนนี้ก็ประมาณ 0.75% มั้งก็อาจจะน้อยอะครับจะแนะนำให้ลงทุนในหุ้นพอเราออมเงินมาเสร็จแล้วควรจะเอาเงินก้อนของเราเนี่ยไปที่ไหนไม่ใช่ว่าจะเอาเงินเนี่ยไปเก็บไว้ในกระปุกหมูมันก็ไม่งอกเงยถูกไหมครับผู้วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยได้บอกว่าถ้าวันนี้คุณยังหาทางทำเงินในขณะที่นอนหลับไม่ได้คุณก็ต้องทำงานไปจนตายนะครับ เจอนะอย่านะ สิ่งที่อยากแนะนำก็คือออมในหุ้นเนาะเพราะว่าเจก็ทำแล้วก็มีผลลัพธ์นะครับสิ่งที่เจพูดเนี่ยก็คือการออมนะครับลงทุนแบบ DCA ไม่ใช่การเล่นหุ้นที่เก็งกำไรที่พูดเนี่ยก็คือ Investor นะครับพอเราได้เงินก้อนของเรามาเนี่ยเราก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นที่บริษัทที่ดีพื้นฐานที่ดีพื้นฐานแข็งแกร่งลงทุนก็อย่าให้เงินมันเสียไปง่ายๆนะครับ เงินของเราเนี่ยก็จะค่อยๆงอกเงยเติบโตแล้วก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ2ข้อเนี้ยก็เป็นเทคนิคแบบง่ายๆนะวันนี้เราอย่าเอาเงินไปออมในธนาคารเราเอาเงินไปออมในหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีเหมือนกับคลิปก่อนที่แล้วนะครับเล่นหุ้นแบบ one night stand แล้วก็หาคู่ชีวิตนะครับถ้าใครไม่ดูก็ไปดูได้นะครับและถ้าบอกว่าเล่นหุ้นแล้วมันเสี่ยงเจก็มีบทความของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับที่ได้กล่าวไว้ว่าความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยการไม่ทำอะไรเลยก็เป็นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันและเกิดมาไม่ทำอะไรเลยเกิดมาทำไมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปความรู้แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ